จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหุ้นไทยเย็นนะจ๊ะของวันที่เก้าธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นไทยเย็นที่เฮาให้ไป วันที่แปดธันวาเนาะว่าผลออกตัวใด จากที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดเก้ากับแปดจ้ะ ผลที่ออกมาบนออกสี่สามหก ล่างออกศูนย์แปดจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดแปดก็ออกศูนย์แปดเป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นวันที่เก้าธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับหุ้นไทยเย็น วันที่เก้าธันวาเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ดวิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นวันที่เก้าธันวากันไปแล้วเนาะจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า